มาทำความรู้จักเครื่อง Rodenstock DNEye scanner กันค่ะ เครื่อง DNEye scanner สามารถตรวจค่าสายตาเบื้องต้นและสุขภาพตาเบื้องต้นได้ค่ะ โดยเครื่องจะทำการตรวจวัดสุขภาพตาต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง วัดค่าสายตามองไกลในขณะที่อยู่ในที่แสงสว่าง สอง วัดค่าสายตามองไกลขณะที่อยู่ในที่มืด สาม วัดค่าสายตามองใกล้ สี่ วัดความขุ่นของกระจกตา ห้า วัดความหนาของกระจกตา หก วัดมุมตา และ เจ็ด วัดความโค้งของกระจกตาค่ะ เมื่อตรวจเสร็จแล้ว คุณหมอสายตาจะอธิบายค่าสายตาและสุขภาพตาแบบสรุปให้เราค่ะ โดยสุดท้ายเราจะได้เอกสารสรุปค่าสายตาและเอกสารสรุปสุขภาพตากลับบ้านด้วยนะคะ